สวัสดีครับ ผมโออีซูซุนะครับ วันนี้จะมารีวิว All New Isuzu D-Max 1.9 Ddi Blue Power นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวมาไม่นานนี้เอง วันนี้ผมจะพามาพบกับตัว 4 ประตูยกสูง Cab4 Hi-Lander 1.9 Ddi Blue Power สีขาวมุก ตัวท็อป สุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดๆเลย ของเครื่อง 1,900 นะครับ เราดูภายนอกนะฮะ เราไล่มาดูตั้งแต่ด้านหน้า เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับ กระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่นะครับ พร้อม daylight ในโคมเลยทีเดียว แล้วก็กันชนหน้าตัวใหม่ล่าสุด ดีไซน์ใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ดูสวยงามมากเลยทีเดียว มีไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ มีไฟสปอตไลท์มาแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ก็จะมีเราเห็นล้อแม็กซ์นะครับ สวยไหมครับ ล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว ลายใหม่ ลายนี้สวยงามมากเลยนะครับ ขอบก้านชนขอบนะครับ ดูล้อนี่สวยงาม แรงขึ้น 10% เรามาดูนะครับ ด้านหลังบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ด้านท้ายรถนะฮะสังเกตดูฝากระโปรงท้ายออกแบบใหม่นะครับ จะมีเหมือนเป็นสปอยเลอร์ในตัวเลยทีเดียวนะครับ ฝากระโปรงท้ายออกแบบใหม่เลย เส้นสายนี่สวยงามจริงๆนะครับนะเห็นสันคมนะครับ มีลึกมีเว้ามีนูนออกมา โลโก้ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป จะเป็นโลโก้ Z Prestige นะครับมีเสาอากาศ shark fin อยู่ด้านบน นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ Genius Entry นะครับ ผมมีกุญแจอยู่ที่ตัวอยู่แล้ว แค่สัมผัส นะครับ ด้านใน ก็จะเปิดล็อกทันทีนะครับ อ๋อภายในเปิดออกมาสวยมากครับ จะเป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้า นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้า นี้ปรับไฟฟ้าได้6ทิศทาง ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ปรับเอนได้ เดินหน้าได้ นะครับ ปรับถอยหลังได้นะครับ ปรับขึ้นสูงได้นะครับขึ้นสูงลงต่ำ นี่คือตัวเบาะดีไซน์สวย นะครับ ตัวเบาะนี่จะเป็นลายใหม่เลยนะครับ เบาะลายใหม่ สีดำเข้ม ซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาล เดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นมาในห้องโดยสารนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบกับฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Push Start ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด on นะครับ เปิด on กุญแจแล้ว
ชุมชนสัตหีบตลอดจนคูคลองที่อยู่ในพื้นที่
นะครับ จะมีที่หน้าปัดการ start โปรดเหยียบคลัตช์และเลื่อนเกียร์ไปตำแหน่ง N จากนั้น กดปุ่ม start มาตรวัดสวยงามนะ เป็น TFT รุ่นใหม่ นะครับ ปรับได้หลายแบบ นะครับ ดูไปตามกันนะครับ มาตรวัดรุ่นใหม่สวยมาก ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็คือระยะที่บอกว่าน้ำมันเหลือ เท่าไหร่นะครับ ในถัง อันนี้ใช้เวลาที่ใช้ระยะทางที่ใช้ อัตราความเร็วเฉลี่ยระยะทาง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่แล้วก็เฉลี่ยให้ trip A trip B นะครับ กดค้างเป็น0นะครับ นี่คือมาตรวัดใหม่ <coughs> มาถึงที่เครื่องเล่น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Isuzu Connect World ตัวใหม่ล่าสุดสำหรับตัวรุ่น Z Prestige นะฮะ รุ่นท็อป ของ 1,900 cc แล้วก็ 3,000 cc ตัวนี้จะมาพร้อมให้เลยนะครับ สามารถ Connect World ได้ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ทั้งระบบ iOS และ Android ได้ นะครับ สามารถเล่น นะครับ ฟังก์ชันต่างๆระบบนำทาง Navigator Navi ไทย นะครับ Eco Function Media ต่างๆนะครับ สามารถรับวิทยุ นะลองดูเมนูตามกันไปนะครับ มีต่อ HDMI เพื่อลิงก์หน้าจอสมาร์ทโฟนขึ้นไปที่ หน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้เลยนะครับ โอเค ตัว Isuzu Connect World เดี๋ยวเราจะมาพูดและเจาะลึกกันในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็มาดูฟังก์ชันต่อไปก็คือ Air เป็นระบบ Air Digital นะครับ เป็น Air Auto สามารถปรับอุณหภูมิ Air ได้นะครับ โดยการบิดหมุน เห็นไหมฮะ เหมือนแอร์บ้านเราเลย นะครับ นี่คือ Air Auto นะครับเรามาดูที่คันเกียร์นะครับ คันเกียร์มี6เกียร์ คันเกียร์เข้าง่ายนะครับ มี6เกียร์ นะครับ มาถามว่าแล้วเกียร์6อยู่ทางไหน เกียร์6เหมือนกับเกียร์ถอยหลังเดิมนะครับ แล้วเกียร์ถอยหลังไปอยู่ไหนแล้วครับ อยู่ข้างเกียร์1นะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ข้างเกียร์1การเข้าเกียร์นะครับ การเข้าเกียร์ถอยหลังคือดันไปสุดนะครับ มันจะมีสปริงดันอยู่ จะมีเสียงดังเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกียร์1ก็เกียร์ปกตินะครับ เกียร์ถอยหลังนะครับดันไปปกตินะครับ เข้าง่าย เสร็จแล้วก็จะมีภาพ ขึ้นที่หน้าจอนะครับ เป็นภาพด้านหลัง ของตัวรถจะมี lane guide บอกด้วย เห็นไหมฮะ ถ้าเราเข้าเกียร์ปกติมันก็จะตัดมาเล่นที่เมนูปกติของเรา นะครับ นี่คือชุดคันเกียร์นะครับ ตัวใหม่นะครับโอเคมีเครื่องเล่นนะครับที่พิเศษจอ 8 นิ้ว แล้วก็จะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย สามารถรับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนช่องคลื่นต่างๆ เปลี่ยนโหมด ดูหนังฟังเพลง USB iPod iPhone ต่างๆ นะครับ เปลี่ยนที่โหมดนี้ได้เลย เปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ จะมาดูเครื่องยนต์กันแล้วครับ เป็นหัวใจหลักของตัวนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตามผมมานะครับ แล้วมาถึงเครื่องยนต์แล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดออกแบบใหม่เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ D-MAX 1.9 Ddi Blue Power 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่ 1,800 รอบ ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ถือว่าเป็นช่วงแรงบิดที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูเรื่องของเทอร์โบนี่ครับ เทอร์โบลูกใหม่ ออกแบบใหม่ เห็นไหมฮะ เทอร์โบออกแบบใหม่ เทอร์โบรูปแบบใหม่เลยนะครับ การเก็บห้องเครื่องยนต์นะครับ เก็บได้ดี ผมเริ่มมาจากด้านนี้เลยนะครับ จะเป็นหม้อลมเบรกขนาดใหญ่ 10 นิ้วนะครับ ระบบเบรก ABS 4 Channel 4 Sensor พร้อมระบบ ESC TCS นะครับ แล้วก็มี HSA ด้วยเราดูกันไปนะครับ ดูตามกันไปนะครับ อันนี้คำว่าเร็วเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้นะครับ น้ำหนักลดลง 60 กิโลนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ lightweight เลย คือน้ำหนักเบา ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ มี 6 เกียร์ด้วยกันนะครับอันนี้ขออนุญาตปิดนะครับก็ท่านใดนะครับ อยากให้ผมโอนะครับ รีวิวตัวไหน อยากดูเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับ รุ่นไหนทั้งนั้นผมสามารถรีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้นะครับ ผ่านเพจ อีซูซุรุ่นใหม่ล่าสุด ราคา อีซูซุแล้วก็โปรโมชั่น อีซูซุนะครับ ID Line นะครับ @IsuzuSale นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0864062700 หรือ 0863230922 นะครับ โทรติดต่อนะฮะขอรับเงื่อนไขการจองโปรโมชั่นพิเศษได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปรีวิวตัว อีซูซุรุ่นใหม่ 1.9 Ddi Blue Power ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ